You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a
สวัสดีครับทู เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็น ที่เราได้เห็นว่า ตอนนี้นะครับจ่าฝูง ทีมที่ยึดหัวหาดไม่ใช่สเปอร์ ที่ฟอร์มแรงแต่ช่วงแรก ไม่ใช่อาร์เซนอล ที่เคยขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงไม่ใช่เต็งจ๋าเต็งแชมป์อย่างซิตี้แต่เป็นลิเวอร์พูลครับ ตามที่จั่วหัวเอาไว้หงส์จ่าฝูงจูงให้เชื่อพร้อมด้วย question mark เครื่องหมายคำถามว่าหรือนี่จะเป็นปีทองของทีมทีมนี้ เราจะมีประเด็นมาคุยกันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับ หงส์แดงผ่านปีที่น่าเหลือเชื่อ พลิกผันไปมา จนกระทั่งมาเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะจ่าฝูงครับ ลิเวอร์พูลครับไม่ได้ใช้ตำแหน่งจ่าฝูงร่วมกับใคร พวกเขาขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งของลีกในเวลานี้ หลังจากผ่านพ้นมา ยี่สิบ เกมครับ เกมล่าสุด ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปสอยนิวคาสเซิลไป สี่ ประตูต่อ สอง ในขณะที่ทีมอย่างอาร์เซนอล ก็ดันไปพลาด สอง เกมติดต่อกัน นะครับนั่นทำให้หงส์แดงนำเป็นจ่าฝูงแบบเดี่ยวๆโดดๆและพวกเขาเป็นทีมที่แพ้น้อยที่สุด แพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเกม ในขณะที่ซิตี้แพ้ไปสามอาร์เซนอลแพ้ไปแล้วสี่สเปอร์แพ้ไปแล้วห้า หงส์แดงยังเป็นทีมที่ มีเกมรับที่ดีที่สุดนะครับ เสียไปเพียงสิบแปดลูก เหนือกว่าทุกทีม แล้วก็ผลต่างประตูได้เสียดูดีกว่าทุกทีม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เอาตรงๆครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อสำหรับใครก็ตามที่เป็นแฟนเดอะค็อป เพราะอย่าลืมนะฮะ ในช่วงขวบปี สองพันยี่สิบสาม เดอะค็อปทุกหัวระแหงผ่านอะไรมาบ้าง ตอนนั้นนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มต้นปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสาม ด้วยการอยู่อันดับที่ หก ของตาราง หลายคนน่าจะจำกันได้ แล้วผลงาน ยังเคยดำดิ่ง โอ้โห ดิ่งไปจนถึงกลางตารางนะครับ ผลงานนี่แบบเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย สามวันดีสี่วันป่วย จนกระทั่งเจอร์เก้นคล็อปคิดค้นสูตรเด็ด ในช่วงท้ายปลายซีซั่น แล้วก็กระเสือกกระสนตะเกียกตะกายจนกระทั่งมาอยู่อันดับที่ห้าครับ แล้วก็ชวดการไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเผชิญหน้ากับปัญหาลายล้อมรอบด้าน จบอันดับ ห้า ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ ในขณะที่อาริตลอดกาลอย่างแมนยูสามารถจบ top four ได้ ตอนนั้นมันก็มีคำดูถูกดูแคลนจากฝั่งตรงข้ามนะครับว่าเฮ้ยปีหน้าเอ็งอยู่โถไหนวะ เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ จนกระทั่งมาซีซั่นใหม่ครับ สองพันยี่สิบสี่ เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของในทีมลิเวอร์พูลครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์ที่โละออกไปเกือบยกแผงครับ ตัวหลักๆตัวเก่าๆหายหน้าหายตาไปนำมาซึ่งลิเวอร์พูลเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ที่เจอร์เก้นคล็อปเรียกขานและไปไปมามาการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ หงส์แดงจบปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยการเป็นจ่าฝูง หลังจากที่เกาะกลุ่มหัวตารางมาเรื่อยๆ แล้วก็จบปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยการเป็นจ่าฝูง แล้วพอขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ชนะนิวคาสเซิลในบ้าน ในขณะเดียวกันครับ ในฟุตบอลถ้วยก็ถือว่าเป็นไปตามคาด เข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตบอลยูโรปาลีก เข้ารอบตัดเชือกฟุตบอลคาราบาวคัพ และในเวลานี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงและมีเกมรับที่ดีที่สุดเหนือกว่าทุกทีม เห็นไหมครับ มันพลิกไปพลิกมาจนกระทั่งมาอยู่ในช่วงโมเมนต์ที่ดีมากๆในเวลานี้ครับ ดังนั้น เดอะค็อปก็ต้องกราบขอบพระคุณการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปและก็ทีมงานตัวนักเตะด้วยนะครับที่ทำให้ในวันนี้เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่ เดอะค็อปผมเชื่อว่าน่าจะมีความสุขกันล่ะครับ ทีนี้มาดูประเด็นที่สอง ประเด็นที่สองคือ ปีนี้เป็นปีที่ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลนะครับในแนวรุกเนี่ยน่ากลัว คือเกมล่าสุดมันก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงความอันตราย ให้เห็นถึงเรื่องของคุณภาพในเกมรุกของฝั่งลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากว่า พวกเขาพร้อมที่จะทำลายเกมรับของคู่ต่อสู้ทุกวินาที แม้ว่านิวคาสเซิลจะเป็นทีมที่แบบในเวลาที่เจอลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเหย้าหรือจะเยือน เป็นขนมกรุบนะฮะ คือหงแดงมีผลงานที่ดีมากๆ ทุกครั้งในเวลาที่เจอกับนิวคาสเซิลในช่วง เจ็ด ปีให้หลัง ครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลแพ้ในเกมลีกให้กับนิวคาสเซิลเนี่ยย้อนกลับไปครับในปี สองพันสิบห้า แต่นับจากนั้นเป็นต้นมาลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้เลย หนักไปทางชนะด้วยซ้ำแล้วครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับที่ลิเวอร์พูลสามารถชนะได้ สี่ ประตูต่อสอง ใครที่ไม่ได้ดูเกมนัดดังกล่าวอาจจะมองว่าโหครึ่งแรกเนี่ยนิวคาสเซิลยันอยู่นะ แต่ถ้าไปดูในองค์รวมภาพรวมนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลในเรื่องของการยิงประตูโอกาสการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูเหล่านั้นน่ะลิเวอร์พูลดูดีกว่าครับดูดีกว่าเยอะมาก รวมเวลา เก้าสิบ นาทีกับทดเจ็บนะครับ นักเตะหงแดงสร้างโอกาสในการยิงประตูได้มากถึง สามสิบสี่ ครั้งนะครับ สามสิบสี่ ครั้งนี่ถือว่าเยอะนะฮะ แล้วส่งบอลตรงกรอบได้อีก สิบห้า ครั้งด้วยกัน แล้วในจำนวนนั้นนะครับ ในจำนวน สิบห้า ครั้งที่ส่งบอลตรงกรอบเนี่ย มาร์ตินดูบราฟสกาเซฟจังหวะสำคัญได้ถึง สิบ ครั้งครับ คือยื้อจนกระทั่งแบบ นิวคาสเซิลยังมีลมหายใจอยู่นะครับ คือถ้านิวคาสเซิลไม่มีมาร์ตินดูบราฟสกาคอยเซฟนี่บอกเลยว่า โอกาสที่จะทะลุไปมากกว่า หก เนี่ยมีสูงมาก ซึ่งการเซฟ สิบ ครั้งของดูบราฟสกาเนี่ย ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของนายประตูที่เซฟเยอะที่สุดในเกมลีกซีซั่นนี้ครับ ซึ่งแน่นอนครับ การที่ดูบราฟสกางานชุกแบบนั้น การที่แนวรับของนิวคาสเซิลเละเทะป่นปี้แบบนั้น การที่ลิเวอร์พูลครับสร้างโอกาสในการทำประตูได้มากถึง สามสิบสี่ มันคือส่วนสะท้อนครับ แล้วหงแดงสร้างโอกาสในการยิงประตูแตะหลัก สามสิบ เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยทำได้ในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือด วันนั้นก็ สามสิบสี่ ครั้งครับ แต่วันนั้นทำประตูไม่ได้ แต่ในวันนี้ที่เจอกับนิวคาสเซิลทำได้ สี่ ประตู นี่คือความน่ากลัวครับของเกมรุกลิเวอร์พูล ในเวลาที่เขาติดเครื่อง พวกเขาสร้างโอกาสได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าแนวรุกของคุณเนี่ยจะทำประตูได้หรือไม่ ซึ่งแน่นอนครับเรื่องตรงนี้เจนคล็อปกับทีมงาน ก็จะต้องไปกำชับกำชาไปติวเข้มดาร์วินนูเนสเลยครับ ว่าเฮ้ยโอกาสแบบเนี้ยอย่างน้อยเกมนัดล่าสุดกับนิวคาสเซิลเนี่ยมันต้องมีประตูนะ เพราะว่าคุณได้โอกาสทองฝั่งเพชรหลายต่อหลายครั้งมาก แต่คุณทำไม่ได้เลยนะครับ อันนั้นก็เป็นการบ้านของทางฝั่งเจนคล็อปและก็สตาฟโค้ชแต่ถึงอย่างไรครับ มันคือตัวสะท้อนตัวตอกย้ำคุณภาพในเรื่องของเกมรุกที่มันสร้างโอกาสได้ต่อเนื่องทุกวินาที ทีนี้ไปดูประเด็นที่ สาม สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนเดอะค็อปเชื่อกันว่า ปีนี้อาจจะเป็นปีทองก็ได้ ก็คือการที่พวกเขามีโมซาลาห์อยู่ในทีม ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับบังโมโมซาลาห์ก็แสดงเห็นถึงว่าเขาคือ เดอะแบก ของลิเวอร์พูลในตำแหน่งกองหน้าครับ เกมล่าสุดชวดแฮตทริกก็จริง แต่โมซาลาห์แสดงให้เห็นความคึกคักการเล่นที่มีชีวิตชีวา แม้ว่าพลาดจุดโทษ แต่เขาก็ยิง สอง และแอสซิสต์อีกหนึ่ง แน่นอนครับ เขาคือผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมรุกของลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัย และมันเป็นแบบนี้ครับ มาอย่างต่อเนื่อง กี่ปีแล้วล่ะครับ ที่โมซาลาห์เป็นแบบนี้ แม้ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ก่อนหน้าที่ซีซั่นนี้จะรูดม่านเปิดฉากเนี่ย ก็คงจะมีหลายคนครับบอกว่าเฮ้ย ถ้ามันได้เงินเท่านี้ จากลีกซาอุเนี่ยมาซื้อซาร่าปล่อยเลยดีกว่า นะครับเอาผู้เล่นหนุ่มสดใหม่แต่โมซาร่าเป็นข้อยกเว้น แม้ว่าเขาจะอายุเยอะครับแต่สภาพร่างกายเขายังดูดี เขายังคงเล่นด้วยมันสมองที่ยอดเยี่ยม และในเวลานี้ครับเขาก็ขึ้นไปนำเป็นดาวซัลโวร่วมกับทางด้านของเออร์ลิง บรอลต์ ฮาแลนด์ แล้วตอนนี้สถิติของเขามันเป็นเครื่องตอกย้ำครับว่านี่แหละคือนักเตะที่ลิเวอร์พูลขาดไม่ได้เลย ขาดแล้วขาดใจทันที ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมกับการได้ประตูมากที่สุด การยิงตรงกรอบที่มากที่สุด การทำประตูจากโอกาสสำคัญสำคัญมากที่สุด การสร้างโอกาสสำคัญได้มากที่สุด การสร้างโอกาสยิงในจังหวะ open play ได้มากที่สุด การสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งได้มากที่สุด การทำประตูมากสุดร่วมนะครับ แล้วก็การทำแอสซิสต์มากที่สุดร่วม สิ่งเหล่านี้มันคือ คุณภาพของโมซาลาห์ดังนั้นก็ต้องไปลองคิดดูดีๆว่าซีซั่นหน้า จะต่อสัญญาดีหรือเปล่า ผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปกับทีมงานน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว เป็นข้อที่สี่ครับการเปลี่ยนแปลงในแง่แท็กติก ในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญ ของลิเวอร์พูลในวันนี้ ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปกับทีมงานนั้นได้คิดค้นสูตรเด็ด ทันนะครับในช่วงท้ายปลายซีซั่น ลิเวอร์พูลครับเริ่มปรับแท็กติกขยับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เข้ามาเล่นตรงกลางนะครับมายืนหยัดบริเวณแผงมิดฟิลด์ในเวลาที่พวกเขา ได้เป็นฝ่ายครอบครองเล่นเกมรุกใส่คู่แข่ง แล้วตอนนั้นครับเจอกับอาร์เซนอลซะด้วยแล้วเสมอกันไปสองประตูต่อสอง เกิดขึ้นในช่วงท้ายปลายซีซั่นซีซั่นที่แล้ว และนั่นนะครับคือจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ลิเวอร์พูลฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ช่วงต้นปีผลงานแกว่งไปแกว่งมาเป็นลูกตุ้มนาฬิกาเลย พอมีเทรนต์ขยับมาตรงกลางมาทำให้มีเกมการเล่นของทีมมีความสมดุลและก็มีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิม แล้ว ผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย ก็ต้องหุบเข้ามาตรงกลางยืนหยัดในฐานะเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งในขณะที่อลิซงเบเกอร์ ก็จะต้องมีส่วนร่วมกับการเล่น บนภาคพื้นให้กับลิเวอร์พูลมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนั้นเราก็ได้เห็นความกลมกล่อมของทีมในเวลาที่จะเปิดบอลผ่านบอลครอสบอล จากที่ขยับเอาเทรนต์มายืนตรงกลางมาเลยทำให้เขาเนี่ยมีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรุกมากขึ้นการเปิดบอลของเขาจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างกว่าเดิม แล้วก็เราจึงได้เห็นว่าลิเวอร์พูลมีบอลแบบฟุตบอล direct จากทางด้านหลังมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ และสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายเลยครับที่ทำให้ในเวลานี้หงแดงมายืนหยัดอยู่บนยอดภูเขาของพรีเมียร์ลีก ในช่วงนี้ก็คือเกมรับมีความน่าประทับใจมากกว่าซีซั่นก่อนจริงๆครับก็ต้องยอมรับเลยว่าองค์รวมทุกอย่างของเกมรับของลิเวอร์พูลดูดีขึ้นกว่าเดิม เฟอร์กีฟันได นักเตะชาวดัช ขวัญใจของเดอะค็อป หัวใจในเกมรับของลิเวอร์พูล กลับคืนสู่ฟอร์มการเล่นในระดับท็อปได้ครั้งหนึ่ง และมีส่วนสำคัญมากๆในการป้องกันเกมรับที่เหนียวแน่น แม้อาจจะไม่ได้ฟอร์มที่ดีที่สุดเหมือนเขาเคยทำมาแต่มันใกล้เคียงกับคำว่า the best ครับ อิบราฮิมาโกนาเต้พัฒนาขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นการอ่านเกมการวิเคราะห์ ลูกจุดตกของลูกบอลทิศทางการเล่นความแข็งแกร่งในตัวเองการเข้าประทะ รวมถึงการเติมในเรื่องของการวางบอลจากด้านหลัง ทำให้ทีมได้เปรียบในเรื่องของลูกโต้กลับ และยืนเข้าคู่กับเฟอร์กีฟันไดได้อย่างลงตัว แอนดรูโรเบอร์สันกับคอสตาซิมิกาสทดแทนกันได้แบบไม่น่าเกลียด โจโกเมสในปีนี้กลายเป็นนักเตะอเนกประสงค์ ทำหน้าที่ได้ดีดูโตขึ้นกว่าเดิม ทำบทบาทในแง่ของฟูลแบ็กสองข้างได้ตามจ็อบที่เจนคล็อปต้องการ ในขณะที่เจโรคอนซ่า ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคน เด็กอายุยังน้อยแต่ร้อยความสามารถสามารถเข้ามาช่วยเติมเต็มในงานของรุ่นพี่ได้เป็นอย่างดีครับดังนั้นในองค์รวมเนี่ยมันก็เลยทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลดูดีขึ้นกว่า ปีก่อนๆในขณะเดียวกันพี่หมีอลิสซงเบเกอร์ ก็ฟอร์มดีไม่มีแผ่วพอเกมรับดีมันเลยทำให้โอกาสในการชนะของคุณในแต่ละเกมมันก็สูงมากขึ้น เพราะว่าในเกมรุกของลิเวอร์พูลดูดีอยู่แล้วนะครับดังนั้น ภาพรวมตอนนี้ลิเวอร์พูลเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ เรียกได้ว่าดีเกินคาดและเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ตั้งแต่คิวแรก แต่หนทางมันยังอีกหลายสัปดาห์หลายเดือน นั้นก็ต้องฝ่าฟันสู้ต่อไปนะครับอยู่ที่ว่าคุณเองตอนนี้นะครับว่าจะ ทำให้มันเป็นยังไง ถ้านับจากนี้เป็นต้นไปคุณชนะทุกเกมคุณก็คว้าแชมป์ เพราะว่าแมนซิตี้ต่อให้มีเกมตุนอยู่ในมือหนึ่งนัด แต่ชนะปุ๊บพวกเขาก็ยังไม่ได้แซง ยังตามสองคะแนน อยู่ที่พวกคุณแล้วล่ะครับว่าปีนี้ จะทำให้ ซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีทองของคุณหรือเปล่านะครับ แล้วแฟนเดอะค็อปทุกคนคิดยังไงกันส่งคอมเมนต์เข้ามา ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.